จิกะเฮิรตซ์อยู่ตรงนี้ค่ะ ยิ่งความเร็วมากนะ วันนี้มี trick เล็กๆน้อยๆนะคะ มาบอกเพื่อนๆที่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้แล้วบางคนก็ยังไม่ทราบนะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะ เอาไว้เพื่อที่จะเช็คคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ง่ายๆค่ะ วันนี้ก็เรามาดูกันนะคะว่าสเปคคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเป็นยังไง เริ่มต้นนะคะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาอันนี้มันจะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ แต่ถ้าเป็นเดสก์ท็อปตั้งโต๊ะนะ ก็ประมาณคล้ายๆกันนี่แหละค่ะ เราก็กดคลิกขวาเข้าไปนะคะ ตรง My Com เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันเข้าไปดูได้หลายหลายวิธีนะ แต่ว่าคืออดูแบบรวดเร็วค่ะ เรากดคลิกขวานะ กดคลิกขวาเสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรง manage ค่ะ ดูตรง manage นะคะ ตรงนี้ค่ะ manage เห็นไหมคะ ก็จะมี pop up ขึ้นมานี่นะคะ มีหน้าต่างขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่ง ตรงนี้เรามาดูตรงที่คำว่า device manager ค่ะ device manager นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ device manager ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ device manager ตอนนี้เขาจะโชว์ขึ้นมาละ คืออันนี้มันเป็นชื่อที่ที่อเล็กตั้งไว้นะคะ ชื่อเครื่องอเล็กตั้งไว้ให้เป็นชื่อของอเล็กเอง เขาก็จะบอกเราว่าอุปกรณ์เนี่ยของของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งเยอะนะคะ เยอะเยอะมาก ถ้าเราคลิกไปเนี่ยเขาก็จะขยายออกมาอีก เห็นไหมคะ ขยายรายละเอียดออกมาให้เราดูอีกเยอะแยะนะคะ ขยายทุกตัวเลยนะคะ ทุกตัวก็จะขยายรายละเอียดออกมาให้เรา แต่ตัวที่วันนี้ที่อเล็กจะมาบอกให้เพื่อนๆอลองเช็คดูกันนะคะ นั่นก็คือ ตัวที่เอาตัวเลขเอาตัวแรกก่อนเลยนะคะ Display เดี๋ยวเราจะปิดตัวอื่นไปก่อน เดี๋ยวจะงงนะ เดี๋ยวเล็กจะปิดตัวอื่นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกัน เพราะว่ามันขยายออกมาแล้วมันเยอะ เนี่ยค่ะ ตัวแรกนะคะ เราจะดูกันที่ Display Adapter ค่ะ Display Adapter นี่คืออะไร ก็คือการ์ดจอนั่นเองที่เขาเรียกกันนะ ภาษาเรียกที่เราได้ยินบ่อยๆนั่นแหละ การ์ดจอ การ์ดจอเนี่ยแหละค่ะ มันจะมีทั้งการ์ดจอ on board แล้วก็การ์ดจอที่เป็นอ่าเป็นการ์ดแล้วก็เสียบลงไปในสล็อตนะสำหรับอ่าเมนบอร์ดที่ใช้กับเดสก์ท็อปนะคะ แต่ตัวนี้มันเป็นโน้ตบุ๊กค่ะ มันก็จะเป็นการ์ดการ์ดจอ on board ส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กซึ่งราคาไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ก็จะใส่เป็น on board มาค่ะ นี่นะคะคือ Display Adapter เขาจะบอกรายละเอียดเราค่ะ ว่าเครื่องนี้ใช้ของค่ายไหน นี่คือ เอ เอ็ม ดี ค่ะ เอ เอ็ม ดี Radeon รหัส เอช ดี เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ เอ็ม นะคะ นี่คือรายละเอียดที่เขาบอกว่าเครื่องนี้ใช้การ์ดจอ Display Adapter ของ เอ เอ็ม ดี นะคะ ซึ่งตัวเนี้ย driver ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า driver มีมีปัญหาเนี่ย การ์ดจอก็อาจจะใช้งานได้ไม่สมบูรณ์หรือหรือเปิดใช้ไม่ได้เลย มันจะเป็นเครื่องหมาย อัศอัศเจรีอัศจรรย์อะไรเนี่ยแหละขึ้นมานะคะจะเป็นเครื่องหมายแต่ว่าเครื่องนี้ driver ไม่มีปัญหาก็เลยไม่มีเครื่องหมายนั้นให้โชว์ให้ดูนะคะ แล้ว เราก็คลิกขวาเข้าไปดูได้อีกค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีเราจะอัปเดต driver นะเราก็กดตรงนี้ ก็มีทั้ง disable uninstall scan for hardware change หมายความว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนตัว driver นะคะเปลี่ยนอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะคะ ก็จะมาคลิกตรงนี้ให้เครื่องมัน detect ค่ะ ตอนนี้เรามาดูตรง property ค่ะ เห็นไหมคะ property ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า driver เราก็มาดูอีกค่ะว่า driver เนี่ยเวอร์ชันอะไรยังไงนะคะ เราก็ เราก็ดูไว้นะคะ เพราะว่าเวลาบางครั้งเนี่ย driver มันหายค่ะ ก็จะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย driver หายเนี่ยเราก็จะได้ไปดาวน์โหลด driver ตัวเดิมมา แล้วเขาจะบอกสถานะนะคะ device status this device is working properly คืออันเนี้ยมันทำงานโอเคแล้วล่ะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก <laughs> ประมาณนั้นนะคะเนี่ยแหละค่ะ เราก็มาดู เอ๊ะทำไม ถ้าสมมุติว่าเราสงสัยตัวนี้มันทำงานอยู่ไหม หรือมันมีปัญหาไหม เราก็มากดดูตรงนี้ค่ะ อันนี้คือ properly เนี่ยนะทำงานได้โอเคเรียบร้อยกดไป นี่ค่ะ คือตัวที่ส่วนใหญ่แล้วนะ ที่เราจะดูกันก็คือตัวนี้ display adapter ค่ะทีนี้ปิดไปนะคะ นี่ก็คือ ดี วี ดี ค่ะสำหรับเครื่องนี้ก็มี ดี วี ดี ก็โอเคเหมือนกันใช้ ดี วี ดี ของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะ แต่ส่วนใหญ่ ดี วี ดี ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะของอเล็ก แล้วก็จะมาดู image device ค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่คือกล้องนะ ตัวเนี้ย เราอยากรู้ว่า โน้ตบุ๊กของเราเนี่ย ใช้กล้อง อะไรกล้องที่ติดมากับโน้ตบุ๊กเนี่ย ก็คือตัวนี้ค่ะ เขาจะบอกนะ ASUS ยู เอส บี สอง Webcam ติดมากับเครื่องเลยนะ อันนี้คือตัวที่ ที่เราใส่เพิ่มเข้าไปเป็นเป็นเอ่อเป็นซอฟต์แวร์ ใส่เพิ่มเข้าไปเขาก็จะ detect เจอเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่นี่คือตัวที่ติดกับเครื่องมาเลยค่ะ ASUS ยู เอส บี สอง ก็โอเค ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหา มาดู property ดู เห็นไหมเขาก็บอก this device is working properly เวลาที่เราใช้ อย่างสมมติเราเข้าซูมเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ใช้ ถ้าเราไม่ใช้กล้องซึ่งเป็น ยู เอส บี มาเสียบ อย่างเช่น ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช้ตัว เว็บแคมอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้ใช้กล้องของ ที่ติดมากับเครื่องเนี่ยค่ะ ตัวต่อไปเรามาดูตัวโมเด็มค่ะ นี่นะคะ ตัวโมเด็มจริงๆมันจะปิดอยู่ไว้อย่างนี้นะ เราก็เปิดออกมา อ่าก็เป็น standard modem ก็คือโมเด็มที่ติดมา กับเครื่องนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าสมมติเป็นตั้งโต๊ะนะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนโมเด็มได้ ก็คือเป็นการ์ดนะคะ การ์ด แล้วก็เสียบลงไปในสล็อต บนเมนบอร์ดเนี่ยก็จะมีสล็อตนะคะ มีสล็อตให้ให้เสียบค่ะ ให้เสียบพวกแผ่นการ์ดต่างๆนะคะ เขาเรียกว่าสล็อตค่ะ เราก็เสียบลงไป ก็สามารถใช้ความสามารถของโมเด็มได้ แบบที่เราเลือกเองนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ ไม้หรือเมาส์นั่นแหละที่เราเรียกกันนั่นแหละนะคะ แต่ก็เป็นปกตินั่นแหละค่ะ มอนิเตอร์ก็คือหน้าจอนั่นเอง มอนิเตอร์นะคะ ก็เป็นตัว standard ที่เขาติดมาให้ ไม่ค่อยมี ปัญหานะคะ ทีนี้เราจะมาดูตัวนี้ค่ะ ตัวที่ ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเนาะที่มันค่อนข้างจะแบบว่ามีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะ นี่ก็คือตัวตัว sound เรามาดู sound ก่อน sound video game controller sound ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า driver หายไม่มี driver หรือยังไงเนี่ย ก็คือไม่มีเสียงนั่นแหละ แต่ตัวนี้ก็คือ driver ก็โอเคเนาะ property ดู โอเค เราใช้ของ Realtek ค่ะ ใช้ของ Realtek เพื่อนๆเห็นไหมคะ อาจจะ นี่นะคะ Realtek เอ เอ็ม ดี High Definition Audio Device อันนี้ก็เป็น Bluetooth Audio Device คือคือทุกทุกเอ่อทุกฟังก์ชันเนี่ย โอเคค่ะ ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าไม่มีเครื่องหมายตกใจ อะไรขึ้นมานะคะ ถ้ามันมีเครื่องหมายตกใจอะไรขึ้นมา หมายความว่าอาจจะเป็นในกรณีที่ว่า driver หายหรือว่าลง driver ผิดเวอร์ชันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มี driver เลยเนี่ย มันก็จะไม่มีเสียงเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เรามาดูใช้ของ Realtek ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็บอกว่า this device is working properly นี่คือ driver ถ้าสมมติว่าเราต่อเน็ตแล้วเราอยากจะอัปเดตนะคะ เราก็เราก็สามารถอัปเดตได้เลย อัปเดต driver ให้มันวิ่งอัปเดต เข้าไปได้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ driver มันไม่มีปัญหาเนาะ นะคะส่วนใหญ่ๆส่วนใหญ่นะคะ เราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ดูเนี่ยนะคะ แล้วก็ System Device ก็คือของระบบนี่แหละค่ะ เยอะแยะมากมาย อันนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ หลักๆที่เราดูกันก็คือตัวนี้ Sound แล้วก็ processor คืออะไร processor เคยได้ยินไหมคะ ซี พี ยู ก็คือตัวนี้นี่เอง อันนี้ อันนี้ก็โอเคนะคะสำคัญนะคะ ซี พี ยู สมมุติว่าเราไปดูคอมพิวเตอร์แล้วเราต้องการที่จะซื้อคอมพิวเตอร์นะ แล้วเขาบอกว่าอ่า ซี พี ยู ตัวเนี้ยเป็นของ เอ เอ็ม ดี เป็นของ Intel Core อะไรก็ว่าไป รหัสอะไรก็ว่าไป นี้เรามาดูตัวข้างหลังค่ะ ความเร็วค่ะ จิกะเฮิรตซ์อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ความเร็วก็แค่ สองจุดสามศูนย์ จิกะเฮิรตซ์ เป็น Core ไอ สาม นะคะ ตอนนี้เขาไป Core ไอ เจ็ด ไอ แปด อะไรแล้วใช่ไหม มากกว่านั้นแล้วใช่ไหม แต่ของอเล็กยังเป็นตัว Core ไอ สาม อยู่นะ รหัส สองสามห้าศูนย์ เอ็ม เป็นของ Intel ค่ะ อันนี้แหละที่เรามาดูกันว่าที่เขาเวลาเราเห็นในโบรชัวร์นะ เขาจะบอกว่า Core ซี พี ยู ความเร็ว สอง จิก สาม จิก สี่ จิก ก็คือตรงเนี้ยเราสามารถมาดูได้นะว่า อ๋อ ไอ้เครื่องเนี้ยมันตรงกันในโบรชัวร์ ก็คือตรงนี้นะคะ เรามาดูตรงนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นอัตโนมัติ เขาจะ detect อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ส่วนคำว่า core เนี่ยคืออะไร จริงๆแล้วอ่ะ core เนี่ยนะคะ มันก็คือแกนกลางของของ ซี พี ยู ซี พี ยู มันก็จะเป็นแผ่น เป็นแผ่นอะเป็นคืออธิบายไม่ถูกเนาะเดี๋ยวบัลหลังอลิกาหาตัว ซี พี ยู มาให้ดูนะคะว่าตัว ซี พี ยู จริงๆมันเป็นยังไง ซี พี ยู ก็ จะเป็นแบนๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปเนาะสำหรับสำหรับเครื่องเอ่อเครื่องเดสก์ท็อปมันจะเห็นชัดนะคะ เนี่ยที่เราจะดูกันก็จะมีซาวใช่ไหมซาวโอเคไม่มีปัญหา ซี พี ยู โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นเอ่อ network adapter เนี่ยค่ะ ก็จะบอกอะไรบลูทงบลูทูธอะไร คือเขาก็จะ detect ให้เราแต่พวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเนี้ยซาวซาวจะหายหรือว่าก็ซาวลงผิดเวอร์ชั่นอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะเป็น Display Adapter ที่เราต้องต้องดูว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ก็ก็จดจดไว้หน่อยแล้วกันว่ามันใช้รหัสอะไรนะ เวลาถ้า driver หายเราก็จะได้หาโหลด ที่อินเทอร์เน็ตได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เวลาซื้อมาเนี่ยเขาก็จะลง driver อะไรให้เสร็จสรรพแล้วล่ะ นอกจากว่าอาจจะโดนไวรัสอะไรทำให้ driver หายไปก็มีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ เทคนิควันนี้นะคะสำหรับการการดู ดูสเปคเครื่องของเราเองนะคะ แล้วก็จะแถมให้อีกนิดนึงก็คือ storage นี่คืออะไร storage นี่ที่เราเรียกกันว่า hard disk นั่นแหละค่ะ hard disk นะคือ storage นั่นแหละ เอาเรามาดูกันหน่อยว่าตัวนี้มี hard disk อะไร disk manager กดเข้าไปนะคะดับเบิลคลิกเข้าไป เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกเราว่าเครื่องนี้มีมีมี พื้นที่เท่าไหร่ ตัวนี้นะคะมีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบแปด จิก จริงๆอ่ะมันก็มี สามร้อย กว่าแหละ แต่ว่ามันก็แบ่งๆไปนะคะ ทีนี้เราก็จะเป็นได C ซะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ได D แล้วก็มีได E อีกไดหนึ่ง คือตัวนี้มีอยู่สามไดนะคะ ซึ่งปกติแล้วบางบางคนอ่ะ ซื้อ ฮาร์ดดิสก์มาอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบอยากได้ไดเดียวเลย คือเต็มที่ไปเลยไดเดียว แต่ส่วนใหญ่แล้ว เวลาที่ มีฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะคะ เราจะแบ่งเป็นสองไดหรือว่าสามไดเพื่ออีกได D เนี่ยจะได้เอาไว้ backup ซึ่งอะไรก็ทำอย่างนั้นนะ ได D ก็เอาไว้ backup เพราะว่าเวลาที่โดนไวรัสหรือว่า ไฟล์อะไรก็ตามที่มัน ไม่ค่อยโอเคอ่ะ หรือว่าโดนไวรัสอะไรเข้ามามันจะมา มันจะเข้าที่ได C เพราะฉะนั้นเราจะ backup ไฟล์ ไว้ที่ได D ค่ะ เพราะเวลามีปัญหาเนี่ยเราต้อง fdisk format เนี่ยเราจะ format แค่ได C นะคะเราก็จะ ล้าง format แค่ไดซีก็ได้ แล้วเราก็เอาไดดีเก็บไว้ สำหรับว่าดึงข้อมูลคืนประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ เราก็ลองดูเครื่องของเรานะคะ เพื่อนๆลองดูเครื่องของเราได้นะคะ ส่วนตัวอื่นมันก็มีเหมือนกันนะคะ เยอะแยะมากมาย แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะดูกันประมาณนี้นะคะสำหรับสำหรับการเช็คค่ะ